สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมครับพบบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถนะวันนี้นะครับบอยชาโคจะพามาดูอีกหนึ่งคันที่เป็นกระบะแคปรุ่นเริ่มต้นขายดีนะครับของทางฟอร์ดอีกหนึ่งรุ่นนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับว่าแต่งแบบไหนเป็นสีอะไรนะครับรบกวนนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องบอยชาโคให้ด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะอ่ะมาดูการด้านหลังนะครับ รุ่นนี้นะครับเช่นเดิมก็จะเป็นตัวรุ่น XL Plus Sport นะครับรุ่นนี้นะครับมีแต่เกียร์ธรรมดานะจะไม่มีเกียร์ออโต้นะถ้าเกียร์ออโต้ลูกค้าก็ขยับขึ้นไปเลยนะครับรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะ แรงม้าอยู่ที่110แรงม้าแรงบิดอยู่ที่385นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ manual 6 speed นะโอเคมาดูกันว่าได้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยกันชนหน้าก่อนเลยนะครับกันชนหน้าเดิมๆมันจะไม่ได้เป็นสีนี้นะอันนี้บอยทำสีให้ลูกค้านะครับให้มันเป็นสีดำนะ ก็ดูดุไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ในเรื่องของตะแกรงนะครับเขาเรียกว่า กระจังหน้าแบบตะแกรงแล้วกันนะครับลูกค้าได้เลือกเป็นกระจังหน้าแบบตะแกรงนะครับก็เลือกตัวหนังสือเป็น FORD ที่เป็นตัวหนังสือดำตัดขอบขาวนะพร้อมกับไฟสิว3จุดนี้ให้เช่นเดิมนะครับอัปเกรดขึ้นมาในเรื่องมิติของคำว่า Ranger นะครับแปะเพื่อให้มีความมิตินะครับมันนูนขึ้นมาเนี่ยก็ดูสวยไปอีกแบบนึงเลือกเป็นสีขาวนะ โอเคมาที่ไฟมั่งตัวนี้ก็มีครอบไฟนะครับให้มันดูแบบว่า ดูนะตาคมๆหน่อยสเปคไฟตัวนี้จะเป็นสเปคไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับผม ด้านบนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสกู๊ปนะครับตัวนี้เป็นสกู๊ปไข่ปลาทรงเตี้ยแบบ two-tone นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะรู้ว่าทรงเตี้ยทรงสูงเป็นไงก็ลองไปไล่ดูแล้วกันในคลิปบอยนะครับอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นทรงเตี้ยนะหรือจะเป็นสกู๊ปฟิตสกู๊ปแรดก็ลองไปดูกัน ว่าอยากได้แบบไหนลองแจ้งบอยมานะ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคิ้วล้อนะฮะคิ้วล้อเป็นคิ้วล้อขนาด6นิ้วแบบมีหมุดนะครับหมุดตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเป็นหมุดแปะหลอกนะอันที่ยึดกับตัวรถก็คือด้านล่างนะครับจะยึดกับตัวถังรถนะตัวกับบังโคลนเลยทำให้แน่นหนาวิ่งไปก็ไม่หลุดนะเก็บงานด้วย ติดด้วย 3M แล้วเก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับผมด้านล่างมาบ้างนะครับลูกค้าท่านนี้เขาชอบแม็กเดิมนะครับเขาบอกว่าแม็กเดิมก็สวยแล้วแม็กตัวนี้เป็นขนาดขอบ17นะรัดกับยาง Monster AT On Terrain นะครับสเปคยางก็จะเป็น 265 65 R17 นะเป็นของ Monster นะก็สวยดีลุยได้ทั้งถนนดำและถนนลูกรังนะด้านข้างสติกเกอร์นะครับรุ่นนี้ก็จะโดดเด่นที่สติกเกอร์ด้านท้ายนะก็จะไม่ได้คาดมาเยอะนะจากประตูนะก็ จะไปหนักที่ท้ายอ่ะรุ่นนี้ก็สวยนะลูกค้าก็เลือกมาได้เพราะว่ามีให้เลือกกว่า 30-40 ลายหรือลูกค้ามีแบบมาให้บริษัทแปะก็ได้นะครับ เพราะในเรื่องของเบ้ารองแน่นอนต้องมีครับเพราะว่ากันรอยด้วยนะครับเบ้ารองกันรอยนะครับเล็บกับแหวนมันชอบไปโดนเราต้องใส่ตัวนี้ไว้นะแล้วก็ในเรื่องของคิ้วกันสาดเราก็มีให้ทั้งหมด4ชิ้นไม่ว่าจะเป็นคนนั่งหรือเบาะแคป นะฮะเรามีให้หมดเลยนะครับด้านบนในเรื่องของราวหลังคาตัวนี้มีแบบสีดำล้วนแบบนี้หรือเอาเป็นสีบรอนซ์เงินก็ได้นะครับลูกค้าเลือกเอาตัวนี้ลูกค้าคุมโทนดำก็เป็นสีดำตัวราวหลังคานะครับไม่ได้เจาะกับตัวรถนะแปะด้วยกาว 3M และเก็บงานด้วยซิลิโคนติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามไม่แนะนำให้ไปรัดของนะมันจะมีโอกาสหลุดแต่ถ้าแปะอย่างนี้ไม่มีหลุดอยู่ยาวๆเลย ด้านหลังนะครับในเรื่องของ roll bar เล็กแบบแขนยาวแบรนด์ Outlander นั่นเองนะครับพร้อมในเรื่องของรูตะแกรงอัพสัมภาระลูกค้าจะไปอัปเกรดขึ้นเป็นตะแกรงสัมภาระก็ได้นะก็แล้วแต่แต่ถ้าลูกค้าไม่อัพก็ติดไว้อย่างนี้ก่อนเป็นแบบแขนยาวด้วยแล้วก็สามารถใช้งานจริงได้ดีนะเพราะว่ามันรัดของได้ถึงนี่พาดของได้ถึงนี่เลยนะครับในเรื่องของสเปค ดีเซลนะเชื้อเพลิงก็เป็นดีเซลนะครับสามารถเติมได้ทั้ง B7 B10 แล้วก็ B20 นะอย่าไปเติม E20 ล่ะดีเซลอย่างเดียวนะครับเพราะลูกค้าหลายท่านเคยใช้รถเก๋งมานะครับมาใช้กระบะลืมไปใช้เป็น E20 แต่ต้องเป็น B นะเป็นดีเซลเท่านั้น ด้านท้ายนะครับแน่นอนก็จะมีในเรื่องของเบ้านะครับเบ้ากันรอยแบบมีดาบนะครับลูกค้าไม่ชอบดาบก็แค่เอา2ชิ้นนี้ออกนะก็จะเหลือแค่เบ้าตรงกลางตัวนี้ก็ติดเพื่อกันรอยด้วยแล้วก็ดูให้มันดูคุมโทนให้มันดูดุๆด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของกันชนตัวนี้เป็นกันชนจากโรงงานแล้วนะครับเป็นกันชนทรงห้างนั่นเองนะครับเป็นสีดำล้วนติดกับตัวรถ โอเค รีวิวแบบ รอบคันเรียบร้อยแล้วในเรื่องของโปรโมชั่นคันนี้ต้องแจ้งอีกอย่างหนึ่งคือว่าคันนี้ใช้เงินออกรถไม่เยอะด้วยนะครับแล้วก็ได้แต่งและพร้อมใช้งานหล่อๆแบบนี้ไปเลยลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากได้กระบะแคปไว้ใช้งานนะครับลองติดต่อมาหาบอยชาโคดูที่เบอร์ 064 593 0055 หรือ ID Line ก็ได้เดี๋ยวบอยจะแปะ ID Line ไปให้นะครับลูกค้าสะดวกทางไหนติดต่อทางนั้นแต่ให้แนะนำนะก็จะเป็นทั้ง2ช่องทางเลยจะโทรด้วยหรือแชทมาคุยกันก็ได้นะครับวันนี้บอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ